Hello สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบสท์ นะครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอแบบทำคอนเทนต์นิดหน่อยละกันนะครับ ในคอมเมนต์เนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้ว และผมก็ได้ไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ ก็มีคอมเมนต์คุณคนหนึ่งที่บอกว่าอยากให้ทำคลิปเก็บของแต่งนะครับ ช่วงนี้ปวดหัวแบบคิดของแต่งเองอะไรแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะเริ่มทำนะครับ เรื่องของแต่งผมทำตลอดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีคอนเทนต์แทรกเข้ามาเยอะหน่อย ซึ่งวันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ตามที่คอมเมนต์หนึ่งบอกมานะครับ ก็บอกว่าคุมปืนนิ่งจังนะครับ อันนี้ผมต้องบอกตามตรงเลย และก็ไม่ได้เป็นการโอ้อวดเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าตัวผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่คุมปืนได้แม่นไม่ใช่ดิคุมปืนได้นิ่งพอสมควรนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าที่ผมพูดไปนี้นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนะครับผมล้วนแล้วมันเกิดจากการฝึกฝนและก็เวลาในการเล่นของเราด้วยนะครับ เวลาที่หมายถึงนี่ก็คือเล่นมานานแค่ไหนนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะชินกับพวกไจโรและก็ความไวนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดแจกแจงนะครับ เกี่ยวกับการคุมปืนนะครับ อันนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าหลายเกมนะครับไม่ใช่แค่เกมมือถือนะครับ เกมคอมก็เป็นด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Call of ด้วยนะ หลายเกมเนี่ยมันก็มีความ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ เรื่องของการฝึกนะ ความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องความไวและก็ recoil ของปืนอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีปืนมันก็ดีดหนักอะไรแบบนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกอัปเดตให้ละกันนะครับ คือผมเคยทำไปแล้วนะ วิธีการฝึกคุมปืนให้นิ่งนะครับ จริง ๆ แล้วการฝึกมันมีนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากเลยนะ อยู่ที่การฝึกของเราว่าเราฝึกบ่อยแค่ไหน แล้วก็ความเคยชินกับปืนนั้นๆเนี่ยเราดีแค่ไหนนะครับ อย่างที่เมื่อวานนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะเห็นผมคุมปืนนะวันนี้อาจจะไม่มีคลิปเล่นนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังไม่สังเกตนะครับ ก็ลองกลับไปดูคลิปเมื่อวานนะครับผมที่ผมเล่น QQ9 ไปนะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ลองไปดูนะ ในคลิปนั้นเนี่ยผมก็เล่นปกติของผมนี่แหละ แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมรู้สึกว่าผมเพ่งเล็งในการเล่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่าก็กลัวว่าแบบจะเล่นไม่ดีนะ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นหลายวันนะ เวลาที่ผมทำคลิปติดต่อกันหลายวันเนี่ยบางทีผมก็เหลิงๆบ้างนะครับ เล่นก็ชิวๆไปอะไรแบบนี้นะครับ แต่เมื่อวานนี้จริงจังนิดหน่อย ก็จะเห็นเรื่องของการคุมปืน และก็การหันจอไปให้ตรงตัวกับศัตรูอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกการฝึกเบื้องต้นให้มันง่ายขึ้น แล้วก็อัปเดตการฝึกในปัจจุบันด้วยนะครับผม แล้วก็ผมใช้จริงในการฝึกการคุมปืนนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นการวอร์มไปในตัวเลยก็ได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะลองใช้เป็นปืน QQ9 นี่แหละนะครับเพื่อที่จะได้เห็นภาพนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องโฆษณากันหน่อยนะครับ ใครเนี่ยที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆด้วยครับ ก็อย่าลืมเข้าไปเติมเกมกันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่ 1 ทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ID ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ CP เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
ในการฝึกในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปฝึกในtraining mode ละกันนะครับผมโอเคปะ หลักๆเลยในการฝึกนะครับก็ไม่ยากเลยนะวันนี้ผมจะมาบอกในเทคนิคในการฝึกที่ง่ายที่สุดเลยละกันนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงแน่นอนนะครับผมคือเทคนิคหลักๆในการฝึกนะครับหนึ่งละมันเป็นเรื่องของประสบการณ์แน่ๆแหละครับผมคือการเล่นบ่อยๆก็จะทำให้เราจับ movement ในการเล่นได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะเสริมในการฝึกหรือว่าเรียนพิเศษนั่นแหละ ก็มาฝึกกับบอทได้นะครับก็เข้ามาใน Training Mode นะในการฝึกฝนนะครับ2อย่างเลยนะครับทุกเกมที่ผมไปฝึกนะแล้วก็ไม่ใช่เป็นการฝึกเพื่อยิงคมยิงนิ่งด้วยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่ผมมาฝึกแบบนี้นะคือการฝึกหาความไวในการตั้งค่านะครับคือตั้งค่าความไวอ่ะเราจะมาผมเนี่ยจะมาหาในนี้แหละแต่ต้องบอกก่อนนะว่าในโหมด MP กับ BR เนี่ยต้องไป Training Mode คนละที่นะครับในการฝึกนะในการปรับนะครับก็ในการปรับใน MP ก็มาใน Training Mode ใน MP นะครับผมในการปรับของผมเนี่ยอันนี้ผมพูดแทรกนะคือเวลาผม หมุนอย่างเงี้ยไปเล่นจริงเนี่ยบางทีมันก็จับไม่ค่อยได้นะครับพอมาเล่นกับบอทแบบนี้นะครับอันนี้คือ gyro นะคือผมก็จะลองปรับความไวไปเรื่อยๆอยู่ในห้องนี้แหละวนโอ้โหบางทีก็ทั้งวันเหมือนกันนะในการหาให้มันเหมาะนะครับแล้วก็ไปเล่น rank หนึ่งตากลับมา training mode ลองมาปรับอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ผมมาเสริมนะเรื่องของการปรับความไวอะไรต่างๆผมก็มาปรับในนี้แหละนะครับแล้ววันนี้ผมจะมาบอกนะครับ2สิ่งเนี่ยในการฝึกฝนนะครับก็จะมี1เลยการคุมปืนหรือคุมแรงดีดของปืนนั่นแหละครับประมาณนี้นะครับ อันนี้คือการคุมแรงดีดนะอันนี้ผมคุมแล้วนะครับอาจจะดีดหน่อยเพราะไม่ใช่ของแต่งเมื่อวานนะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็เป็นเรื่องของการหันเป้าให้ตรงตัวกับศัตรูนั่นแหละครับฟึบคือ2วิธีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดทีละอย่างให้ไม่งงแล้วกันนะครับในวันนี้ก็จะบอกรายละเอียดแบบละเอียดเลยนะครับและก็ให้มันฟังง่ายนะครับผมวิธีแรกนะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องการคุมแรงดีดของปืนนะครับส่วนหนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับของแต่งนะครับหรือเซตของแต่งให้เข้ากับตัวปืนและก็ให้เข้ากับตัวเราด้วยนะครับหนึ่งเลยนะครับผมถ้าสมมุติว่าเราปรับของแต่งมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแรงดีดมันยังสูงเนี่ยแล้วเรายังคุมปืนไม่ค่อยเก่งนะครับผมแนะนำว่าให้ลองหาของแต่งให้ลดแรงดีดให้เยอะๆก่อนเพื่อที่ให้เราเริ่มคุมปืนได้เก่งขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าการฝึกแรงดีดปืนเนี่ยเราจะเริ่มตั้งแต่ปืนที่มันดีดๆเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะครับเราก็ลองหาของแต่งปืนที่มันไม่ค่อยดีดแล้วก็ลองยิงดูก่อนนะครับผมถ้าเรารู้สึกว่าเราเริ่มที่จะคุมปืนได้ดีบ้างแล้วนะครับก็ลองปรับของแต่งตามใจดูถ้าปืนมันดีดเกินไปก็ลองหาของแต่งมาเสริมนิดๆหน่อยๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นเรื่องของแต่งนะอาจจะฟังดูเข้าใจยากเอาง่ายๆเลยก็ดูช่องผมนี่แหละเดี๋ยวจะสอนการแต่งปืนเรื่อยๆนะครับใครที่อยากจะใช้ปืนอะไรก็ request มาเดี๋ยวผมจะลองแต่งหาของแต่งที่มันแบบ work ที่สุดนะครับอันนี้คือ1เลยนะเรื่องของแต่งนะครับ2เลยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการปรับความไวนะครับให้เหมาะกับเราถ้าสมมุติว่าแรงดีดของปืนอันนี้ผมจะลองวางบนโต๊ะเลยแล้วกันนะครับอันนี้ผมจะลองยิงแบบนี้เห็นไหมแรงดีดมันก็จะขึ้นเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้คุมอะไรเลยนะ สังเกตได้ว่าแรงดีดปืนเนี่ยมันจะขึ้นไปข้างบนอยู่แล้วนะครับอาจจะมีแรงดีดซ้ายขวาหรือแรงดีดแนวนอนบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าสมมุติว่าการฝึกของเราเนี่ยเริ่มต้นจากการปรับความไวเนี่ยมันจะดีมากๆนะครับถ้าสมมุติว่าเราปรับความไวที่มันเร็วมากเกินไปนะครับสมมุติว่าแรงดีดมันขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่าความเร็วของเราเร็วเกินไปมันก็จะประมาณนี้มันจะมียึกแบบนี้บ้างแบบนี้ไม่ดีนะครับผมเราต้องรู้สึกว่าเราคุมทีละนิดทีละนิดแล้วรู้สึกว่าเป้ามันไม่เด้งขึ้นไปอันนี้ก็ถือว่า work แล้วนะครับอันนี้เรื่องของความเร็วนะครับส่วนที่สำคัญที่สุดในหัวข้อคุมปืนลำดับที่3เนี่ยก็คือการฝึกการคุมปืนกับปืนนั้นๆให้ดีนะครับอ่ะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างให้ผมไปยิงประมาณ10 เมตรแล้วกันการฝึกเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเราลองดูลักษณะของปืนก่อนนะครับว่ามันมีแรงดีดประมาณไหนเดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่เท้าเลยนะเดี๋ยวดู QQ9 ในเซตแต่งนี้นะครับ นี่ สังเกตเห็นว่าแรงดีดแนวนอนค่อนข้างน้อยนะครับผมมันจะมีแรงดีดแนวนอนช่วงปลายก็คือช่วงที่เรายิงไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับแรงดีดของมันเนี่ยเห็นปะมันจะเบี่ยงมาทางขวานิดนึงอันนี้เราก็จะรู้แล้วว่า แรงดีดของมันเนี่ยจะเบี่ยงมาทางขวาบ้างเล็กน้อยในช่วงที่กระสุนของเรายิงไปสักประมาณ20นัดนะครับ ประมาณ20นัดหรือ15นัดเนี่ยก็จะเริ่มเบี่ยงขวาไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็ให้เรารู้ลักษณะก่อนพอเรารู้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็เริ่มมาฝึกแล้วว่าปืนนี้เนี่ยแรงดีดมันประมาณไหน ผมจะยิงแบบขาตรงนี้เลยนะมาดูยาเอาหัวเลยแล้วกัน อันนี้ผมรู้แล้วนะว่าแรงดีดเนี่ยเราต้องหันลงแล้วก็ถ้ามันมาทางนี้เนี่ยเราก็หันแบบนี้ ลักษณะประมาณนี้นะครับปื๊บแล้วก็หันเฉียงมานิดนึงเดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้พร้อมกับการยิงนะ ประมาณนี้นะครับโหอันนี้คือผมปรับ setting ให้กระสุนไม่มีวันหมดนะครับคือลักษณะการยิงเนี่ยมันก็จะเป็นการดึงลงมาปรืดพอมันเบี่ยงไปทางขวาแล้วก็ปรืดแล้วก็หันซ้ายกลับมาให้มันสวนทางกันนะครับประมาณนี้ถ้ามันเด้งขึ้นเราก็ปัดลงถ้ามันเด้งขวาแล้วก็ปัดซ้ายถ้ามันเด้งซ้ายแล้วก็ปัดขวามันก็จะอยู่ประมาณนี้วืบแล้วก็หันมาทางนี้นิดนึงประมาณนี้นะครับ เป๊ะๆ เป็นไงนิ่งจัดนี่คือผลลัพธ์ของการฝึกฝนนะครับไม่ใช่ว่าใครเนี่ยจะเก่งก็เก่งได้เลยนะครับก็ต้องมีการฝึกฝนด้วยนะครับผมนี่จะยิงส่วนไหนผมก็ยิงได้หมดเลยนะนี่ยิงนี่เลยเน้นๆเน้นๆไปเอื้อจุก ประมาณนี้นะครับผมเรื่องการคุมปืนนะครับก็กดจอลงแล้วก็ เอาง่ายๆเลยนะทุกคนอันนี้ผมบอกแบบเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคือก็มาฝึกเรื่อยๆแหละมันถึงจะเก่งขึ้นน่ะถ้ามัวแต่ดูคลิปผมแล้วมันไม่เก่งสักทีหรอกแต่อย่าเพิ่งออกนะครับยังมีเทคนิคอีกเทคนิคนึงโอเคก็มาฝึกแบบนี้แหละเลื่อนลงถ้ามันเบี่ยงขวาแล้วก็เอียงซ้ายนิดนึงอะไรประมาณนี้มันเป็นเรื่องปกติสันดาบอยู่แล้วแหละสันดาบอะไรวะเฮ้ยงง ก็ลองมาฝึกฝนกันดูนะครับประมาณนี้นะก็ถ้าผมทวนให้นะครับ1เลยก็เป็นเรื่องของแต่งนะครับ2เลยก็เป็นเรื่องของความไวนะครับ3นะครับผมก็เป็นเรื่องของคุ้นชินกับปืนนั้นๆนะครับผมอย่าใช้ปืนเปลี่ยนบ่อยเกินนะครับลองใช้ปืนนั้นๆให้ฝึกฝนปืนเดียวหรือว่าปืนที่มันติด beta ที่มันโกงๆเนี่ยลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้ชินกับแรงดีดปืนนั้นๆนะครับช่วงก่อนนี่ก็ CBR4 นี่หูคนแบบ เดือดจัดๆนะครับเพราะเขาแบบเล่นกันบ่อยเกินนะครับผมใช้แต่ปืนนั้นเขาก็เลยเก่งขึ้นนะต่อไป step ที่2นะครับก็จะเป็น step การหันจอให้ตรงตัวศัตรูนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าการคุมปืนอีกนะคือถ้าสมมุติเราคุมปืนเก่งก็ตามนะครับแต่เราหันตัวจอแบบ เนี้ยฟึบ แล้วค่อยไปหันคือมันพูดยากนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะถ้าคนที่หันจอไปหาศัตรูไม่ค่อยเก่งเนี่ยส่วนมากแล้วจะซูมประมาณนี้แล้วก็หันไปหา ซูมประมาณนี้แล้วก็ค่อยยิงแล้วก็หันไปหา แบบนี้ใครเป็นอยู่ครับเลิกนะครับผมเลิกนะประมาณนี้ยิงแล้วก็ค่อยไล่มาหาตัวละครแฟนผมก็เป็นนะครับผม ยิงแบบนี้แล้วก็ค่อยลากมาหาศัตรู แบบนี้ แบบนี้มันก็ดีนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับผมว่าจังหวะการเปิดเนี่ยมันก็เสียไปด้วยนะครับผมกันจังหวะแบบตึ๊บนะหลายนัดเลยว่าที่มันออกไป เทคนิคการหันตัวเข้าหาศัตรูแล้วก็การเปิดก่อนเนี่ยก็คือเราต้องหันจอเนี่ยให้ไปตรงกับศัตรูก่อนแล้วเราค่อยซูมนะครับเช่นศัตรูมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะบอกลักษณะแล้วกันมันวิ่งมาตรงนี้แล้วมันก็วิ่งมาเรื่อยๆนะแล้วมันผมมาเจอตะเอ๋มันตรงนี้นะผมวิ่งมาแบบนี้นะถ้าคนทั่วไปเนี่ยสไลด์ไปวืดแล้วเห็นฟึบเห็นศัตรูแบบนี้เล็งตั้งแต่ตอนนี้แล้วแหละเข้าใจไหมประมาณนี้นะครับเดินมาแล้วเอ้ยเห็นมันหางตาเล็งแล้ว เข้าใจไหมครับ นี่เห็นหางตาเฮ้ยเล็งแล้ว เป็นบ่อยผมเจอเยอะมากแบบเนี้ย เห็นหางตาสมมติว่าเดินมาแล้วแบบมาตาเอ๋มันตรงนี้เฮ้ย ไม่ใช่ใช่อันนี้ของผมแล้วล่ะแบบนี้นะหางตาเฮ้ย เจอแล้ว เฮ้ยหางตาเจอแล้วแบบนี้ไม่ได้นะครับผมเทคนิคเนี่ยก็คือถ้าสมมติเราเห็นหางตาเนี่ย เราก็วึบหันจอให้มาตรงกับตัวมันก่อนประมาณนี้ฟึบ ประมาณนี้นะครับฟึบ ฟึบเอาให้ตรงกับตัวศัตรูก่อน แบบนี้ แบบนี้นะครับ พอเราเจอศัตรูขวามือหรือซ้ายมือยกตัวอย่างขวามือนะครับถ้าสมมุติว่าเราเจอศัตรูเสร็จเรียบร้อยเราก็หันจอให้ตรงกับมันก่อนแล้วเราค่อย เล็งยิงนะครับ เข้าใจไหมประมาณนี้นะฟึบ นี่ส่วนมาก pro player เขาก็ทำกันแบบนี้แหละ ลองให้ตรงกับศัตรูก่อนนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ละ บางทีศัตรูมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งไงทุกคนเราก็แบบปึ๊บลากไปตามศัตรูแล้วแหละ ไม่ค่อยเห็นว่ะ แนนปิดไฟให้หน่อยได้ไหมฟึบฟึบ ฟึบฟึบ เจอศัตรูขวามือ ประมาณนี้นะครับผมทุกคนเห็นไหม มันก็จะ ง่ายกว่านะครับเราอย่าไปยิงตั้งแต่ยังไม่ ตรงตัวศัตรูนะครับอันนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าอาจจะฟังดูง่ายนะครับผมแล้วก็ฟังดูมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วดิพี่มันก็คลาสสิกเนี่ยใครก็ทำกัน บอกเลยนะครับว่า ถ้าเป็น แล้วมันจะมีอะไรมากกว่านั้น ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ะอันนี้ก็เป็น step ในการฝึกนะครับลองมาฝึกดูใครที่ยังไม่เก่งนะครับเรื่องของการคุมปืนเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วมันไม่ได้คุมนานจนถึงแบบเนี่ยจนถึงแบบปืนมันเบี่ยงไปทางขวาเห็นปะ เรายิงอ่ะจริงๆแล้วอ่ะมันก็หยุดแค่นี้แหละประมาณนี้แหละ ก็กดจอลงแค่นั้นเองนี่แล้วถ้าอยากจะโหดแล้วก็ advance แล้วดูแบบพลิ้วนะครับผมไม่ใช่ว่าเราเดินวิ่งวิ่งมาแล้วก็เจอก็ยิงแบบนี้มันไม่พลิ้ว เจอแบบนี้ rank สูงใครก็ตายถ้าเดินมาแบบนี้แล้วเจอเอ้ยแล้วยิงไม่ได้ครับเทคนิคก็คือเวลาเจอมันเจอใครก็ตามนะครับจังหวะที่เจอให้เราสไลด์ก่อนแล้วก็นี่ นี่เห็นปะสไลด์นี่ ไม่ก็นอนไปเลยนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม สไลด์ยิงสไลด์หาจังหวะสไลด์หันจอ ประมาณนี้นะครับสไลด์หันจอ แบบนี้เลยสไลด์หรือนอนไปฟืบแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนของ movement เนี่ยอาจจะ อธิบายแล้วก็บอกเนี่ยน่าจะยาวพอสมควรนะครับเพราะว่าสิ่งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆเลยนะครับผมในวันนี้ที่ผมจะมาบอกเนี่ยก็ตอบคอมเมนต์ FC นั่นแหละนะครับก็อยากจะมาบอกนะครับผมว่าเทคนิคเนี่ยมันก็มีตามที่ผมบอกไปนั่นแหละมันไม่มากเกินไปกว่านี้แล้วนะครับผมส่วนที่เหลือเนี่ยก็อยู่ที่ทุกคนฝึกฝนนะครับผมเรื่องของการคุมปืนหรือว่าความพลิ้วเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนั่นแหละครับฝึกด้วยแล้วก็ต้องรู้ด้วยนะครับผมว่าปืนมันดีดประมาณนี้อะไรแบบนี้แล้วก็การหันจอให้ตรงกับศัตรูให้เร็วนะครับผมอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่ยิ่งฝึกยิ่งเก่งยิ่งฝึกยิ่งได้เปรียบนะครับยิ่งฝึกยิ่งโกงยิ่งฝึกยิ่งโหดส่วนของในวันนี้เนี่ยมันก็น่าจะมีประมาณนี้แหละทุกคนมันไม่มีมากกว่านี้แล้วนะครับต่อไปนี้เนี่ยก็ฝากให้ทุกคนนะครับไปฝึกฝนกันนะครับผมใครที่อยากจะคุมปืนให้คมคุมปืนให้นิ่งนะครับก็ฝึกตามที่ผมบอกไปนะครับผมไม่ได้ยากอะไรนะครับไม่ต้องจำอะไรมากด้วยนะครับผมมีแค่2ข้อ2เทคนิคนี่แหละก็ลองฝึกฝนกันดูนะครับใครฝึกแล้วเป็นยังไงเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับส่วนในวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปหาของแต่งปืนที่เป็นคน request มาก่อนนะครับผมเรารับชมกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใน EP หน้านะครับลองฝึกแล้วเป็นยังไงฝากบอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ